ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม NatGG009 คลิปนี้ผมจะมาเล่นเกม
มายคราฟช้าง
กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะครับก็ คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ ที่ผมมาเล่นเกม Minecraft นะครับผมนะ ซึ่ง ใครที่ยังไม่ได้ย้อนดู EP แรกนะครับ ก็สามารถย้อนกันไปดูได้นะครับผมนะ ก็อันนี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะ EP นี้นะครับผมต้องขออภัยนะ คือผมจะสร้างแมปใหม่นะครับ เนื่องจากว่า EP ที่ 1อ่ะ ผมอ่ะสร้างแมปใช่ไหมแล้วผมมาเกิดในป่าครับ ใช่ครับตามที่ท่านผู้ชมเห็นเลยใน EP 1ผมมาเกิดในป่า ซึ่ง ไม่มีอะไรเลยนอกจากป่าครับนะ ก็ อันนี้ผมสร้างแมปใหม่นะครับผมนะก็จะมีที่โล่งนะ ก็มีนู่นนี่นั่นนะต้นไม้อะไรมีน้ำนะครับ เฮ้ย มีหมู่บ้านด้วย โอ้โห ของจริง โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยนะ ก็สิ่งแรกที่ผมจะทำนะครับคือการตัดไม้นะครับผมนะ ก็ตามที่ท่านผู้ชมรู้แหละครับ เกมนี้ มาถึงตัดไม้ด้วยมือเปล่าครับนั่นนะครับ ของจริงของจริง โอเคครับ ขออนุญาตตัดไม้ก่อนนะครับ โอเค ตัดเสร็จแล้วเรามาขูดไม้กัน แล้วก็ทำ ที่ คราฟของครับ แล้วก็คราฟอาวุธ ที่ขุดอะไรให้เรียบร้อย เพราะเราจะหาเพชรกัน นะ แต่ก่อนที่เราจะหาเพชรเราขอไป ดูหมู่บ้านก่อน เกิดมาเจอหมู่บ้านเลยครับท่านผู้ชม หมู่บ้าน เฮ้ย โอ้โห เจอถ้ำ ลึกนั่นน่ะ เฮ้ย เจอแกะสวย มานี่ ตาย โอเคครับ เจอวัวด้วยฆ่าก่อนเลย ตายตายตาย เฮ้ย จะหนีไปไหน มานี่มา แกหนีฉันไม่พ้นหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่ เพราะฉันคือ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
นี่ ตาย ตาย โห ได้เนื้อมา ของจริงไว้คนนี้ เจอแกะอีกแล้วครับ ตาย ตาย เรียบร้อยครับ ผมก็ได้ขนแกะมา3อันแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะคราฟเตียงนอนนะ แต่ก่อนที่ผมจะไปคราฟขออนุญาตหาหมู่บ้านก่อนนะ หมู่บ้าน หมู่บ้าน ตอนนี้รู้สึกว่าจะเริ่มหิวแล้ว ดูหลอดอาหารดิ ไงหมู่บ้าน หมู่บ้าน หมู่บ้านอยู่ไหนวะ นี่ไง ว้าว หมู่บ้าน เฮ้ย มีบ้านแม่มดด้วยครับท่านผู้ชม บ้านแม่มดอยู่ตรงนี้ โอเค ของจริงไปคนนี้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับว่าในหมู่บ้านจะมีของอะไรบ้างนะครับผมนะ โอ้โห ทำไมหมู่บ้านเป็นอย่างนี้เนี่ย เจอไก่ด้วยครับ มานี่ไอ้ไก่ มานี่ ตาย มีแม่น้ำครับ มีบ่อน้ำ มี หมู่บ้านนะ ไอ้นั่นหายไปไหนวะ ผมจำไม่ผิดนะมันจะมีที่แห้วของอยู่ หรือไม่มี หมู่บ้านนี้ไม่มีครับ โอเค ตอนนี้ผมหิวมากเลยครับ ซึ่งผมไม่มีเตาผิง ผมต้องไปขุดหินเพื่อที่จะเอามาทำเตาผิงก่อน ไม่งั้นผมอาจจะตาย เจอถ่านแล้ว ของจริง ขออนุญาตขุดหินก่อนนะครับ จะเอาหินมาทำ ที่ทำอาหารนะครับผมนะ เตาผิง เพราะฉะนั้น คราฟเตียงนอนแล้วก็เตาผิง โอเค แล้วก็ทำนี่อาหารของเรานะครับ สำเร็จรูปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไอ้นี่มันคืออะไรเนี่ยท่านผู้ชม ผมสังเกตมานานแล้ว เฮ้ย มันคืออะไรนะ กระเทียมเหรอ หรืออะไร ไม่รู้อะแต่มันกินได้ครับ ซึ่งหลอดอาหารน้อยมาก โอ้โห แล้วจะกินเป็นทำไมเนี่ย ได้แล้วครับ นี่กินเนื้อดีกว่า ของจริง โอเค อิ่มแล้วครับ สิ่งต่อไปนะครับที่ผมจะทำคือการสร้างบ้านนะครับผมนะ ซึ่ง ผมจะทำขวานหินก่อน เพราะผมจะตัดไม้นะครับผมนะ ตอนนี้ผมมีเตียงนอนแล้วครับ น่าจะ ครบครันแล้วล่ะ ผมจะสร้างบ้านด้วยตัวเองนะ ผมจะไม่ขโมย <laughs> บ้านวิลเลเจอร์นะครับ หรือเปล่า บ้านของคนอื่นอ่ะ ผมจะไม่ขโมยนะ ผมจะสร้างบ้านเป็นของตัวเอง เพราะผมคือคนดียังไงล่ะ ตัดไม้กันครับ ขอเวลาตัดไม้ก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ผมได้ไม้มา โอ้โห โคตรเยอะ 44 อัน แล้วก็อีกไม้หนึ่งครับ ซึ่งเป็นไม้ อะไรนะ ไม้โอ๊กเหรอ ไม้อะไรไม่รู้ อันนี้มันคือไม้อะไรครับเนี่ย ผมไม่รู้นะ ชื่อไม้แต่ละไม้นะครับผมนะ คือผมไม่ค่อย รู้ชื่อพวกอุปกรณ์อะไรสักเท่าไหร่นะ ก็ใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะ ผมไม่รู้จริงๆ เพราะผมอะคือของจริงอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะมา ขุดไม้กัน โอเค เดี๋ยวสร้างบ้านตรงนี้แล้วกัน ป่ะ เรามาเริ่มสร้างบ้านกันเลยครับ ผมจะสร้างบ้านแบบไหนดี อันดับแรกต้องทำเป็นโครงบ้านหน่อยครับ ทำบ้าน2ชั้นไหม2ชั้นปลอดภัยนะ แต่มันต้องใช้เวลานาน หรือว่าทำบ้านแค่ชั้นเดียวดีท่านผู้ชม ผมว่าทำบ้าน2ชั้นดีกว่า เรื่องมากกว่าผม <laughs> เรื่องมากกว่าผม เอาบ้านแค่1ชั้นอ่ะ มันก็อยู่ได้แล้วครับ แต่ผมเรื่องมากไง อย่าเอา2ชั้น เอา2ชั้นหน่อย ขออนุญาตสร้างบ้านก่อนครับ ปูพวกพื้นไม้ก่อนนะ ไม้หมด เอามาอีก ขุดไม้ โอเค ต่อ โอ้โห ตอนนี้มืดแล้วท่านผู้ชม ขอนอนแป๊บนึงนะ อ่ะ นอน เดี๋ยวสร้างต่อวันพรุ่งนี้ โอเค ตื่นแล้ว ไป เรามาสร้างกันเลย หวังว่าตอนผมสร้างผมจะไม่เจอ creeper มาระเบิดอัดหลังผมนะ เพราะเกมเนี้ยผมโดน creeper ระเบิดแบบ <laughs> พูดผิดระเบิดอัดหลังมาหลายรอบแล้ว เมื่อกี้ผมพูดอะไรวะ โอ้โห พูดผิดครับตะกี้ ระเบิดนะ โดน creeper ระเบิดอัดหลังครับ หลายรอบเลย โอเค เดี๋ยวดูก่อน ประมาณนี้แล้วกัน และ ตรงนี้ผมจะทำเป็น ดูก่อน นี่ดี ประมาณนี้แล้วกัน นี่ครับ นี่ บ้านเราจะต้องมีแบบ บ้านเราต้องได้มาตรฐานครับ อย่าสร้างบ้านมั่วๆนะครับ สร้างมั่วนี่บ้านพังนะ จะบอกให้บ้านถล่มนะเว้ย โอเคทำกระจกบ้านทำกระจกบ้าน ถ้าเราจะทำกระจกนี่เราจะต้อง เผาใช่ไหม เออจริงด้วยเป็นไง ผมอะฉลาดอยู่แล้วของจริงของจริง อุ้ยไม่พอเว้ย ไม้ไม่พอซึ่งไม้จะพังแล้วไม่ได้ขวานพูดผิดโอ้โหพูดเป็นไม้ ทำไม EP นี้ผมพูดผิดเยอะจังเนี่ย นะทำเป็นนี่ขวานนะ โอเคเดี๋ยวเราไปตัดไม้กันเลยนะ โอเคตัดมา38เลยโอ้โหเยอะ ย่ากดรัว โอเค โหได้ไม้มา แกะอะไรเนี่ย ไป อยู่ดีๆแกะมาเดินชนครับโอ้โหดูดิ ได้ไม้มา64เลยอะท่านผู้ชมโอ้โหของจริงของจริงเจอแอปเปิลเก็บมากินหน่อยละกัน อร่อยจัง มีบ้านแม่มดอยู่นี่เดี๋ยวผมค่อยไปแล้วกันผมไม่กล้าเสี่ยงผมไม่รู้ด้วยว่าบ้านแม่มดมันจะมีอะไรนะ เผื่อแม่มดเจอผมนี่เขาเอาปืนอาก้ายิงผมตายนี่ผมไม่รู้นะเผื่อแม่มดเขามีปืนอาก้า แต่มันไม่มีหรอกเกมไหมครับผมพูดไปเรื่อยแหละโอเค อ่ะ เอาไม้มา ได้กระจกมา5อันของจริงไหมคนนี้ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำเป็นกระจกนะครับ อ้าว วางไม้ผิด ของจริง วางไว้แบบนี้แหละ มาเรามาสร้างบ้านกันต่อเลยครับ ผมจะสร้างประมาณไหนดีดูก่อน4บล็อก4บล็อกขึ้นไปแล้วกัน โอเคประมาณ4บล็อกนะครับ1 2 3 1 2 3 1 2 3 โอเค เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะ แล้วตรงนี้ผมจะทำเป็นใส่กระจกแล้วกัน เพิ่มความสวยงามนะครับ นี่ หลุนอีกอะเราต้อง บ้านเราจะต้องได้มาตรฐานนะครับผมนะ บ้านไม่ถล่มนะครับ โอเค ประมาณสักตรงนี้ ได้ไหมเนี่ย ตรงนี้เป็นกระจก เป็นกระจก นี่ของจริงเว้ย บ้านผม โอ้โห ของจริง โอเค ดูดิกระจกเราได้ไหมโอเค19อัน เอามาเยอะจัง นี่ทีนี้เราก็จะเห็นด้านนอกแล้วครับ ใส่ตรงนี้ด้วยไหม ใส่ประมาณนี้ไปด้วยแล้วกัน ขัดใจว่ะ เอาตัวนี้ออกไปเลย แล้วใส่เนี่ย เรื่องมากอีกแล้วผม โอเค นี่ คือผมไม่อยากให้มันอันนั้นครับ ปิดมิดชิดเกินไป มันจะดูไม่สวยงามนะครับ สิ่งต่อไปที่ผมต้องทำนะครับ คือประตูบ้านนะ ไม่มีประตูบ้าน แป๊บ โอเค ประตูบ้าน เรียบร้อยแล้ว นี่ประตูบ้าน เรียบร้อยแล้วครับ ประตูบ้านเรา เย้ ประตูบ้านเสร็จสิ้น โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากผม อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะ กดติดตามเลื่อนกระดิ่งไปที่ทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม กดติดตามไปถึง 1,000 ซับไปๆเย้ กดให้ถึงด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมนะบูเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยว EP หน้าเรามาสร้างบ้าน2ชั้นต่อเลยนะครับผมนะ ป่ะ EP นี้ลาไปก่อน Goodbye ว้าว.